ในฉบับหลวงเล่มที่22นะ ในเรื่องของ อานิสงส์ของการฟังคำของตถาคตก่อนสิ้นชีวิต นะ ที่กรณีของภักขุนะผิวพรรณผ่องใส นะ เพราะการได้ฟังคำของตถาคตก่อนสิ้นชีวิตและผู้เจ้าตรัสอานิสงส์6ประการนะ นั้นอานิสงส์6ประการตรงนี้เนี่ยที่พระศาสดาบอก อยากให้ดูเพิ่มไปนิดนึงคือ อานิสงส์ในการฟังธรรมะโดยกาละอันควรนะ ฟังธรรมะโดยกาละอันควรนี่หนึ่ง นะ แล้วอีกอันเนี่ยในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะโดยกาละอันควร อันนี้สอง นี่คือคำที่เป็นภาพรวม นะ ฟังธรรมะโดยกาละอันควรใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะโดยกาละอันควร ในการฟังเนี่ย พอบอกอานิสงส์6ประการแล้วไล่6ประการมาใช่ไหม6ประการจะเป็น3กับ3ใช่ไหม3พวกแรกคือพวกยังละสังโยชน์5เบื้องต่ำไม่ได้3พวกหลังคือละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ ใน3พวกเนี่ย ใน2กลุ่มเนี่ยมี3ลักษณะเหมือนกันใช่ไหม ได้เห็นตถาคตแล้วฟังคำตถาคตได้เห็นสาวกใช่ไหม อีกอัน ตอนนี้ มันจะเป็นการ ใน2อันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ฟังธรรมะโดยกาละอันควร นะ ก็คือในเวลาใกล้ตายเธอได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นท่ามกลาง ที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าเพราะได้ ฟังธรรมเทศนานั้นนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่ง ในการฟังธรรมะโดยกาละอันควร ถ้าฟังธรรมะในกาละที่เหมาะสม ซึ่งผู้เจ้าตรัสก่อนนั้นคือในเวลาใกล้ตายนะเนี่ย ละสังโยชน์ห้าได้ นะ ฉะนั้นสองข้อแรกเนี่ย ของกลุ่มแรกเนี่ย จะเป็นเรื่องของการฟังข้อที่3จะเป็นเรื่องการใคร่ครวญธรรม แยกเป็นอย่างนี้ ข้อที่2เนี่ย อานิสงส์ข้อที่2ในเวลาใกล้ตายเหมือนเดิมอีกนะ นี่ในเวลาใกล้ตายนะ ไม่ได้เห็นตถาคต เธอไม่ได้เห็นตถาคตเลย นะ แต่เธอได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตนะ ย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด นะ ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ นะ อันนี้เราทราบแล้วว่าธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดจนกระทั่ง ถึงบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเนี่ยคือสุคตวินโย นะ ที่พระเจ้ามีอธิบายอยู่แล้วนะ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าเพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สอง ในการฟังธรรมะโดยกาลอันควร ดังนั้นในสองข้อแรกเนี่ย จะเป็นเรื่องการฟังจากตถาคตหรือฟังจากสาวกตถาคตที่สาวกเนี่ยนำคำของตถาคตคือธรรมที่งามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด นะประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเนี่ย มาแสดง นะ ฉะนั้นอันที่สาม ไม่ได้เห็นตถาคตในเวลาใกล้ตายนะ เราจะเห็นในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคต และไม่ได้เห็นสาวกของตถาคต แต่ย่อมตรึก ตรองเพ่งด้วยใจ เนี่ยนะ ตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟังได้เรียนมานะ เมื่อเธอตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟัง นะ ได้เรียนมาอยู่จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า นะ การตรึก ตรองในธรรมะ ที่ได้ฟังได้เรียนมา อยู่ในการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนถูกต้องไหม ใครควรเนื้อความ ที่ตนทรงจำไว้นั้น ดังนั้นตรงนี้คือเขาต้อง ระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ แล้วก็ใคร่ครวญ ความสำคัญคือการใคร่ครวญ ระลึกได้แล้วไม่พอต้องใคร่ครวญด้วย2ขั้นตอน สังโยชน์ห้าสิ้น ในช่วงใกล้ตาย ดังนั้นข้อธรรมที่โยมควรจะได้ นะให้คล่องเพื่อให้ระลึกได้ในช่วงตาย นะ คือข้อธรรมที่เป็นอริยสัจสี่ ใช่ไหม เพื่อเวลาอินทรีย์เราพร้อมเนี่ยเราสามารถแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้เลย ผู้เจ้าตรัสไว้แล้วเรื่องอิทัปปัจจยตากับปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเป็น อริยญายธรรมธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยะขึ้นมา ถ้าโยมใคร่ควร นะตรึกตรองตามตรองเนี่ยในกาละอันสมควรเนี่ย คือช่วงใกล้ตาย โยมบรรลุธรรมในขั้นสุดท้ายได้เลย นะ ซึ่งพระเจ้าบอกการบรรลุธรรม ช่วงก่อนตายเนี่ย กับการบรรลุธรรมแม้100 ปีมาแล้วเนี่ยไม่มีความต่างกันนะได้เท่ากัน นี่ก็ ลงรายละเอียดให้ดูนิดนึง นะ ว่า คำของท่านเนี่ยเชื่อมโยงกันแล้วก็ละเอียด นะเป็น เรียกว่า เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำจริงๆนะ นี่เพิ่มเติมให้ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ที่เหลือพวกเราคงได้ทราบกันตามสมควรแล้วนะ เรื่องความแตกต่างของผู้ที่ได้สดับกับไม่ได้สดับ ฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ และพวกที่ทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านแก้ได้ด้วย การกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง นะ เนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิในมิคสาลา สูตร นะ อันนี้พระสูตรที่ อันแรกนะ ดูบนสุดเนี่ยปุ่มแดงอันแรกเนี่ยคือ ความแตกต่างของ ระหว่างผู้ได้สดับกับผู้ไม่ได้สดับนะ กดเข้าไปเนี่ยก็คือเล่มที่21หน้า126เนี่ย นะ อันนี้ให้ดูแล้วว่าตั้งแต่ นะนี้เป็นความพิเศษผิดแผกแตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อคติและอุปบัติยังมีอยู่ นะ คือถ้าเขาได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน บวกกับการได้สดับพวกนี้จะไปเป็นพรหมกายิกานางอาภัสสรสุภกิณหาเวหพละและเมื่อกายสัพเพทาคือกายแตกทำลายเขาจะปรินิพพาน แต่คุณต้องทำสมาธิได้นะ แล้วไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละนะไม่เสื่อมเมื่อตายนะ บวกกับได้สดับคำตถาคตมาเนี่ย อันนี้ได้อานิสงส์ตรงนี้นะ อันนี้ไปดูใน พระสูตรถัดไป พระสูตรถัดไปสีแดงๆถัดลงมาอันที่สองเนี่ย คือฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิเนี่ย ไปดูว่าอยู่ในพระสูตรไหนอยู่ในเล่มฉบับหลวงเล่มที่21หน้า178นะ เนี่ยอานิสงส์4ประการแห่งธรรมะทั้งหลายที่บุคคลฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ อันบุคคลพึงหวังได้ นะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมะคือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภุตธรรมเวทละธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันภิกขุนั้นฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ นะ เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง ปกติสติหลงลืมทำกาละไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกแต่นี่ไปเป็นเทวดา บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น บทแห่งธรรมปรากฏขึ้นคือโยมระลึกขึ้นได้อะนะ สติบังเกิดขึ้นช้าแต่สัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน บรรลุคุณวิเศษจากบทแห่งธรรมของตถาคตไม่ได้บอกว่าขั้นไหน แต่บรรลุแน่ นะ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่งแห่งธรรมะทั้งหลายที่บุคคลฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิอันบุคคลพึงหวังได้ เห็นนะ ข้อ2 3 4ก็เช่นเดียวกัน นะ หลักการเดียวกันหมดนะเจอภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมเจอเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองหรือว่าเทพบริษัทที่เกิดก่อนมาเตือน เอาไปดูพระสูตรต่อไป ใครต้องการทราบจดไว้นะ พระสูตรที่3นะ ในมิคสาลาซึ่งมี2พระสูตรคือบุคคล6จำพวกกับ10จำพวก เราไปดูที่10จำพวกละเอียดหน่อย นะ ใน10จำพวกเนี่ยผู้เจ้าจะแบ่งเป็นพวก ทุศีลนี่คือพวกทุศีล นะ เนี่ย อานนท์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีล ไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลของเขาตามความเป็นจริงบุคคลนั้น ไม่กระทำกิจแม้ด้วยการฟังไม่กระทำกิจแม้ด้วยความเป็นภูสูตรไม่แทงตลอดด้วยดีแม้ทิฏฐิ นะ ย่อมไม่ได้วิมุตติแม้อันเกิดแต่ในสมัยความสงบชั่วครั้งชั่วคราวก็ไม่ได้ เมื่อตายไปเขาย่อมไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญย่อมถึงความเสื่อมไม่ถึงความเจริญ ดูก่อนอานนท์ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลแต่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลของเขาตามความเป็นจริง บุคคลนั้นกระทำกิจแม้ด้วยการฟังกระทำกิจแม้ด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดด้วยดีแม้ทิฏฐิ ย่อมได้วิมุตติแม้อันเกิดแต่ในสมัย ได้ความสงบชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อตายไปเขาย่อมไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม นะถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ตัวอย่างของมิคสาลาที่พระเจ้ายกให้คือปุราณะกะอิสิทัตตะ ไปเกิดเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต และสกทาคามีบุคคลคือเกิดคราวเดียว ดังนั้นตายจากเทวดานั้นก็คือปรินิพพาน นะ เทวดาคราวเดียว นะ นั้นนี่ก็คือพระสูตรที่3นะในเรื่องของประโยชน์ของสุตตะ พระสูตรที่4นะ นับลงมา4อันข้างล่าง พระสูตรที่3ดูเมื่อกี้เล่มที่เท่าไหร่เล่มที่24หน้า123จดกันไว้นะ พระสูตรที่4ภัคคุนะ ทำกาละแล้วผิวพรรณผ่องใส เล่มที่22หน้า344จดกันไว้จะได้ไปดู นะ อันนี้ก็ยืนยันถึงการที่ในเวลาใกล้ตายได้ฟังแล้วก็ละสังโยชน์5ได้ นะสังโยชน์5เบื้องต่ำนะ ราคะที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาละได้ละนะ สังโยชน์ชนิดที่จะเป็นเหตุให้เขากลับมาสู่โลกนี้ได้อีกย่อมไม่มี นะ นี่เรื่องของสังโยชน์5อันนี้อันต่อไปไปดูพระสูตรเรื่องโลกธรรม8นะ โลกธรรม8ความแตกต่างของผู้ได้สดับกับไม่ได้สดับเล่มที่23หน้า123นะ อันนี้ก็เคยให้ดูไปแล้วนะ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เนี่ยผู้เจ้าบอกเลยอะไรเป็นข้อแตกต่างกันระหว่างอริยสาวก ผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนะเมื่อโลกธรรม8กระทบมาแล้วต่างกันยังไง ผู้ได้สดับหลุดพ้นได้เลยผู้ไม่ได้สดับก็ นะหลุดพ้นไม่ได้ นะ เดี๋ยวไปอ่านเอานะไปลงรายละเอียดเอา จะได้สรุปให้ฟัง พระสูตรต่อมาประโยชน์ของการฟังเล่มที่20หน้า189ฉบับหลวง พระศาสดาบอก พึงทราบบุคคลว่ามีอุปนิสัยหรือไม่มี อุปนิสัยก็ด้วยการประชุมสนทนากัน ถ้าอยากรู้ว่าใครมีอุปนิสัยหรือไม่มีอุปนิสัยด้วยการประชุมสนทนากันนะ ผู้ที่เงี่ยโสตลงฟัง นะ ผู้ไม่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีอุปนิสัยผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนมีอุปนิสัย เราจะสังเกตถ้าคนไม่เงี่ยโสตลงฟังแสดงว่าเขาไม่มีอุปนิสัยอุปนิสัยความเคยชินใน ฝั่งดีกุศลธรรมที่เขาเคยสร้างมาเนี่ยเขามีไหม ถ้าคนเคยสร้างมาเคยมีเขาจะตั้งใจฟังคำของตถาคต ซึ่งจะไปสอดรับกับทิฏฐิอริยา ทิฏฐิที่เป็นอริยะ อริยบุคคลโสตาปัตติผลเนี่ย จะมีองค์ธรรม7ประการ สองประการหลังคือพละเนี่ย จะมีความต้องการที่จะฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ และกำลังข้อที่สองคือมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถซึ่งธรรม ในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ เขาจะมีกำลังเหมือนกันซึ่งจะเหมือนกับอันนี้ คือเขามีอุปนิสัยเห็นนะ เมื่อมีอุปนิสัยเนี่ยผู้เจ้าบอกยังไง ย่อมจะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่งละธรรมอย่างหนึ่งและทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง นะ เมื่อเขากำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่งละธรรมอย่างหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบ ภิกขุทั้งหลายการสนทนามีข้อนี้เป็นประโยชน์ การปรึกษาหารือมีข้อนี้เป็นประโยชน์ อุปนิสัยมีข้อนี้เป็นประโยชน์การเงี่ยโสตลงฟังมีข้อนี้เป็นประโยชน์คือจิตหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น นะนี่คือประโยชน์ของสุตตะของตถาคต นะ อันนี้ฉบับหลวงเล่มที่20หน้า189อนุตตริยะ6ประการนะอันต่อไปเนี่ย นะ เล่มที่22หน้า296เนี่ย อนุตตริยะ6ประการเป็นไฉน การเห็นของอริยะการฟังของอริยะ การได้ลาภคือได้ศรัทธาของอริยะการศึกษาของอริยะการบำรุงของอริยะการตามระลึกในแบบอริยะเป็นยังไง ใช่ไหม พระเจ้าบอกบุคคลบางคนในโลกนี้ไปย่อม ไปดูเพื่ออะไรเพื่อไปดูช้างแก้ว ม้าแก้วมณีแก้วของเล็กของใหญ่สมณะพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดเนี่ยปฏิบัติผิด ทัศนะนั้นมีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าทัศนะนั้นแลเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ภิกขุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมไปเห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคต การเห็นนี่ยอดเยี่ยมกว่าการเห็นทั้งหลายย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน นะ ภิกขุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ไปเห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี้เราเรียกว่าทัศนานุตตริยะ เห็นนะ การเห็นที่ประเสริฐเป็นอย่างนี้ นั้นก็จะมีการฟังที่ประเสริฐ คนก็ไปฟังเสียงพิณเสียงกลองเสียงสังนะเสียงตะโพนเสียงคำขับเสียงของสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด พุทธเจ้าบอกนั่นมันปุถุชน นั่นมันชาวบ้าน อริยะเขาจะฟังคำของตถาคตหรือสาวกตถาคตนี่อย่างนี้ เหมือนกัน การได้ศรัทธา ศรัทธาใคร ศรัทธาแบบชาวบ้านก็ศรัทธาทั่วๆไปเยอะแยะ นะศรัทธากษัตริย์พราหมณ์ก็บดีใครต่อใคร แต่อริยะจะศรัทธาตถาคต เห็นนะ ชี้มาที่ตถาคตสาวกตถาคตหมดเลยทั้งสองอัน การบำรุงไปบำรุงอะไร นะ พุทธเจ้าก็บอกเนี่ยการบำรุงมีหมดนะบำรุงข้าบดีมหาศาลพระมหาศาล แต่ อริยะจะบำรุง ตถาคตหรือสาวกของตถาคต และการตามระลึกก็เหมือนกัน เราตามระลึกถึงใคร พุทธเจ้าบอกอริยะจะตามระลึกถึงตถาคตหรือสาวกตถาคตนะ จึงเรียกว่าอนุตตริยะ6ประการ นะ นี้เล่มที่22นะ มาถึงหน้า296ละนะ ต่อไป เรื่องของทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะนะที่บอกเมื่อกี้ นะ กำลัง นะ กำลังของโสดาบัน หน้าเล่มที่12หน้า416นะ หน้า416พละมาดูพละ ข้อที่548นะ ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละเช่นใด พละของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นหนึ่งในชื่อของโสดาบัน นะ คืออริยสาวกนั้นเมื่อทำวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่ ทำให้มีประโยชน์ทำไว้ในใจกำหนดด้วยจิตทั้งปวงเงี่ยโสตฟังธรรมเห็นนะ เขาต้องการฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ อริยสาวกนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยพละเช่นนั้น ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาบันเนี่ยมีกำลังเช่นใดเราก็มีกำลังเช่นนั้นมีกำลังอยากไปฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ นี่คือข้อที่6นะใน7ข้อของโสดาบันนะ ข้อที่7กำลังเหมือนกันคืออะไร ภิกขุทั้งหลายนะ ก็บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละเช่นใด ภิกขุทั้งหลายพละนี้ของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือ อริยสาวกนั้นเมื่อทำวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่ ย่อมได้ความรู้อรรถย่อมได้ความรู้ธรรม ย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรม นะ เขามาฟังคำของตถาคตแล้วเขาจะเข้าใจคือรู้อรรถ รู้ธรรมและได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรม เห็นนะ นี่เขาจะได้อาการนี้ ไม่ใช่มาแล้วฟังไม่รู้เรื่อง นะได้อยากมาฟังแล้วฟังรู้เรื่องด้วย นะ อันนี้เป็นกำลังของโสตาปัตติผล นะ พุทธเจ้าบอกว่าถึงเราก็ประกอบด้วยพละเช่นนั้นนี้เป็นญาณที่7เป็นอริยะ เป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชน อันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้ว ภิกขุทั้งหลายธรรมดาอันอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์7อย่างนี้ ตรวจดูดีแล้ว ด้วยการทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์7ประการนี้แหลย่อมเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยโสตาปัตติผลชนี้แหละ นะ เนี่ยดังนั้นเราตรวจตัวเราเองได้ว่าเรามีองค์ธรรมองค์คุณตามนี้ไหมนะ นี่2ข้อสุดท้ายของ7ข้ออันนี้พูดบ่อยอยู่แล้วลองไปอ่านกัน นะ อีกอันคือ อีกพระสูตร นะ อันนี้พระสูตรเดียวกันกับบุคคล10จำพวกแต่อยู่ด้านท้ายๆก็คือแง่มุมคือ กระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้เหตุนั้นได้นอกจากตถาคต กระแสแห่งธรรมคือสุตตะของตถาคตเนี่ย เมื่อคนได้ฟัง อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน ที่เมื่อต้องกับบุคคลแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ได้แล้วนอกจากตถาคต นะ นั้นกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลคือสุตตะของตถาคตเนี่ยเมื่อไปถูกต้องบุคคลเนี่ย ผู้เจ้าเท่านั้นที่พยากรณ์ได้ องคุลิมานฆ่าคนมาเป็นร้อยเลิก นะ ชฎิลสามพี่น้องบูชาไฟมา จนแก่จนเฒ่าเลิก โยนบริขารทิ้งหมดมาบวชกับพระพุทธเจ้า นะ เนี่ยคำตถาคต นี้เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ที่ไม่มีใครสามารถพยากรณ์ได้เลยพระพุทธเจ้าเท่านั้นจะรู้ นะ นั้นเราผู้เจ้าเลยบอกอย่าประเมินบุคคลประเมินไม่ได้ เห็นเขาเร็วๆเนี่ยไม่ดี หลุดพ้นก็ได้เป็นอริยะก็ได้นะมันประเมินไม่ได้เลย นะ อนิจจังผู้เจ้าเลยบอกยังไง ผู้เจ้าบอกอานนท์เพราะเหตุนั่นแหละเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบเป็นผู้ประมาณในบุคคล และอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตน เราหรือผู้ที่เหมือนเราพึงถือประมาณในบุคคลได้ นะ ไปดูนี่อยู่ที่เล่ม24หน้าที่124นะ ข้อที่75พระสูตรต่อไป นะ เล่มที่19หน้า123นะ พระสูตรนี้สั้นๆแค่ว่า ถ้าอริยสาวกเนี่ยตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม สมัยนั้นนิวรณ์ห้าย่อมไม่มีแก่เธอ นะ โพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์คนนั้นบรรลุธรรมได้เลย นิวรณ์ห้าคืออะไร กามฉันทะ ความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสหมด พยาบาท หมด ความยินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสความพยาบาทเขาจะหมดจากใจความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสจะหมดจากใจ ถีนมิทธะความง่วงเหงาหอนอนจะหมดจากใจ อุทธัจจกุกุจจาความฟุ้งซ่านจะหมดไป นะ วิจิกิจฉาความสงสัยลังเลจะหมดไป นิวรณ์ห้าหมดไปพระองค์บอกว่าโพชฌงค์เจ็ดถึงความบริบูรณ์ขึ้นมา โพชฌงค์เจ็ดคือองค์ตรัสรู้ธรรม สติสัมโพชฌงค์เขาไม่ลืมหลงในการฟัง นะ สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ใคร่ควรเนื้อความแห่งตนทรงจำไว้ที่ได้ฟังมาจำได้ใคร่ควร นะ ปิติสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ใช่ไหม ความเพียรที่เขา ตั้งใจฟังอย่างนี้ ใคร่ควรทำอย่างนี้ นี่เรียกว่าความเพียรที่เป็นองค์ตรัสรู้ธรรมแล้ว ปิติเขาจะเกิดปัสสัทธิจะเกิดจิตจะตั้งมั่น ก็เป็นปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ จิตตั้งมั่นก็เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์คือเขาจะเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เพื่อเห็นอะไรเพื่อเห็นวิเวกวิราคะ นิโรธแล้วน้อมไปเพื่อโวสักคะ วิชาวิมุตติก็ปรากฏ นี่แค่นั่งฟังธรรมนะถ้าอินทรีย์เขาแก่กล้าเขาบรรลุธรรมได้เลย คำตถาคตทั้งนั้น นั้นพระสูตรที่ยกให้มาเนี่ยเป็นพระสูตรด้านอริยสัจสี่หมดเลย นะสามารถบรรลุธรรมได้เลยถ้าใครอินทรีย์พอนะ นั้นนี่คือประโยชน์ของการที่ เรามีสุตตะของตถาคตและเราตั้งใจเงี่ยโสลงฟัง นะ เยอะมากนะ นั้นทั้งหมดนี้เป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติทั้งสิ้น นะ